ความคิดเห็นพม่าเผยเรื่องที่คนไทยอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลความเจริญของเราอาจจะไม่ได้เหมือนกับไทย เรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ที่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญในประเทศไทยมากๆ แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นในพม่าในทุกพื้นที่ ความคิดเห็นหนึ่งพูดถึงเรื่องของการมีตัวตนในทางกฎหมาย การเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆแบบชัดเจนแบบมีตัวตนในทางกฎหมายจริงๆ อย่างในประเทศไทยเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากเลยที่คนส่วนใหญ่จะมีบัตรประชาชน มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนแบบชัดเจน ที่ช่วยให้สามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้กันแทบทั้งหมดทั้งประเทศ แต่ในพม่าเนี่ยด้วยความที่มีกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมาก เรื่องหนึ่งที่แตกต่างไม่ใช่แค่เรื่องของการห่างไกลความเจริญแต่หมายความว่ายังมีคนมากมายเลยในพม่ากลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล คือไม่ได้รับการรับรองสถานะทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนบางกลุ่มในรัฐยะไข่ชนเผ่ากะเหรี่ยงในเขตชายแดน หรือแม้กระทั่งชาวปะโอ หรือว่าในภาคตะวันออก ล้วนประสบปัญหากับการที่หลายๆ คนจำนวนมากเลย ไม่ได้รับสัญชาติอย่างเป็นทางการ พวกเขาไม่มีแม้แต่เอกสารที่ยืนยันตัวตนเรื่องนี้คนไทยอาจจะไม่ทราบ แต่ในประเทศไทยที่ต่างอย่างหนึ่งเลยก็คือแทบทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนส่วนไหนของประเทศอยู่ไกลเมืองแค่ไหน ทุกคนมีบัตรประชาชน ทุกคนสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้ ตรงข้ามในพม่ามีคนจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าสิทธิสวัสดิการของรัฐมีอะไรบ้าง คือแทบจะไม่รู้เลย ทีนี้ไม่ต้องไปถึงเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารอันนั้นยิ่งไกลตัว คือไม่สามารถที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารได้อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนก็ไม่สามารถที่จะส่งลูกเรียนเข้าโรงเรียนของรัฐได้เลย เรื่องนี้ผมมองว่าประเทศไทยสามารถจัดการปัญหาเรื่องของคนไร้สัญชาติได้มากกว่า โดยเฉพาะในเขตชายแดน แต่รัฐไทยก็มีแนวทางแก้ไขนะ อย่างเช่นการออกบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย บัตรสีชมพูเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านั้น ก็สามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานได้อยู่ นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเกี่ยวกับเมืองไทย คือต่อให้ไม่ได้มีสัญชาติไทยก็ยังมีแนวทางแก้ไขในลักษณะนั้น ซึ่งก็ต่างจากในพม่าที่หลายๆคนแม้แต่อยู่ในพม่ามาทั้งชีวิต ก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้มีตัวตนในทางกฎหมาย กลายเป็นว่าชีวิตก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างโดดเดี่ยว คือไม่ได้พึ่งอะไรที่เกี่ยวกับรัฐสักเท่าไหร่นัก ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ต่างจากไทยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและก็โลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเหมือนเป็นประตูสู่โลกภายนอก แต่ว่านั่นแทบจะไม่มีประตูเลยในหลาย ๆ พื้นที่ ประเทศไทยอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ในพื้นฐานง่าย ราคาถูกและครอบคลุมในทุก ๆ พื้นที่ แม้ว่าสมัยนี้จะมีเทคโนโลยีที่ทำให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ด้วยวิธีที่แตกต่าง แต่นั่นอาจจะไม่ใช่สำหรับคนทั่วๆไปที่ฐานะความเป็นอยู่ไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย ในประเทศไทยความง่ายความราคาถูกมันครอบคลุมทุกพื้นที่มากกว่า แม้แต่ในพื้นที่ชนบท ผู้คนก็สามารถดูวิดีโอบน YouTube เล่นโซเชียล หรือใช้ชีวิตประจำวันในการสั่งของออนไลน์ได้ แต่เรื่องนี้ผมคิดว่าคนไทยอาจจะทราบกันดีอยู่นะว่าในพม่าของเรา โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ยากเป็นของหายากเลยทีเดียวซ้ำบางทีสัญญาณมือถือในบางพื้นที่อาจจะมีแค่ 2G อยู่เลย หรือบางทีก็ไม่มีเลยขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่แตกต่างจากไทยอันนั้นยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่และมันก็ยังสามารถดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมได้อยู่บ้าง แต่สิ่งที่เมืองไทยน่าอิจฉามากที่สุดก็คือการที่มีเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุข แต่ว่าในพม่าเรียกได้ว่าจะหาโรงพยาบาลที่มีหมอคอยให้บริการอยู่เด็กก็บอกได้เลยว่าถ้าไม่ได้อยู่ใกล้เมืองนั่นเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัด พม่าต้องเผื่อเวลาในการเดินทางเยอะไม่ใช่แค่1วันแต่อาจจะมากกว่านั้นหนึ่งในความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือประเทศไทยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนั่นเป็นข้อดีมาก แม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนในพื้นที่ห่างไกลชาวบ้านก็ยังพอมีหมอมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแลในระดับเบื้องต้นได้ แต่ในพม่าบอกได้เลยว่าหมู่บ้านห่างไกลอาจจะไม่มีแม้แต่สถานพยาบาลใดๆเลยชาวบ้านต้องเดินทางหลายชั่วโมงหรือไม่ก็เดินทางเป็นวันๆหรือมากกว่านั้นเพื่อไปโรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งมักจะขาดแคลนอุปกรณ์และยาอีกเมื่อเทียบกับทางฝั่งไทยผมพูดเรื่องนี้ได้เพราะเคยรักษาจากทางฝั่งไทยมาแล้วเคยเข้าโรงพยาบาลในประเทศไทยมาบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันแต่บอกได้เลยว่าสถานการณ์เดียวกันเจ็บป่วยคล้ายๆกันหลายๆคนอาจจะต้องเลือกพึ่งพาหมอพื้นบ้านหรือแม้แต่ไสยศาสตร์ในการรักษาโรค เรื่องนี้มีความเห็นของผู้คนในแถบเพื่อนบ้านด้วยเหมือนกันนะครับมาจากประเทศอื่นๆก็บอกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในลาวและก็หลายๆพื้นที่ในกัมพูชาด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่พม่าหรอกนะแต่ดูจากพื้นที่แล้วพม่านั้นมีพื้นที่ที่ใหญ่โตผมไม่อยากจะคิดเลยว่าการเดินทางเพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐจะยิ่งล่าช้าไปมากกว่าแค่ไหนโครงสร้างพื้นฐานยิ่งดูน่าห่วงกับพื้นที่ขนาดใหญ่แบบนั้นขณะที่เรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นของต่างชาติด้วยนะครับที่ด้วยความที่แสดงความเห็นกันนะครับว่าเรื่องไหนที่พม่าต่างจากไทยมากในแบบที่คาดไม่ถึงซึ่งก็มีชาวต่างชาตินะครับมาอ่านแล้วก็แสดงความเห็นด้วยเช่นกัน โดยความเห็นของต่างชาติคนนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นได้ชัดมากที่สุดเลยก็คือถนนนี่แหละ ถนนในหมู่บ้านที่ห่างไกลของพม่าไม่ได้หมายถึงถนนลาดยางที่เราคุ้นตาตอนที่เดินทางท่องเที่ยวทางฝั่งไทย แต่หมายถึงเส้นทางที่อาจจะเป็นดินที่กลายเป็นโคลนที่เหลวในหน้าฝนด้วยหรือไม่ก็กลายเป็นผงฝุ่นฟุ้งกระจายในหน้าแล้ง บางครั้งผมก็สังเกตว่าในบางเส้นทางไม่มีแม้แต่สะพานข้ามแม่น้ำเลยก็คือขับผ่านแม่น้ำในช่วงที่มันตื้นๆไปแบบนั้นเลย ผมเห็นรถในท้องถิ่นนั้นเดินทางแบบลุยน้ำหรือไม่ก็ใช้แพพายข้ามฝั่งกันเองนั่นเป็นอะไรที่วินเทจคลาสสิกมากๆแต่ถ้าใช้ชีวิตอยู่นั่นจริงๆคงเป็นอะไรที่ล่าช้าและลำบากไม่น้อย หลังจากท่องเที่ยวมาอยู่สักพักต่างจากประเทศไทยในเรื่องของหมู่บ้านในภูเขาด้วย ประเทศไทยนั้นแม้แต่ในหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางภูเขาที่อยู่ลึกเข้าไป ยังมีแม้กระทั่งถนนลาดยางเข้าไปถึงเลยผมเดินทางทางตอนเหนือในไทย โครงการพัฒนาหมู่บ้านของรัฐในไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาทำให้การเดินทางนั้นสะดวกมากถนนการขนส่งเข้าถึงแทบทุกพื้นที่จะสั่งของออนไลน์ก็ยังทำได้เลยในขณะที่พม่าผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าจะสั่งของออนไลน์มันจะมีรถคันไหนมาส่งบ้างไหมเนี่ยเพราะมันค่อนข้างจะล่าช้ามากๆเกินกว่าที่จะทำได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาก็พูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของการเข้าถึงไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่าไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่24ชั่วโมง แต่พม่าไฟฟ้ายังคงเป็นสิ่งที่หรูหราอยู่นะยกเว้นก็แต่คุณจะเคยชินกับการอยู่ในตัวเมือง ถ้าเป็นในระดับหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านอาจจะพึ่งพาเครื่องปั่นไฟดีเซลซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงและก็ไม่ได้สามารถที่จะเปิดใช้ได้ตลอดเวลา ไฟฟ้าที่มาจากส่วนกลางนั้นมาแค่เพียงบางจุดเท่านั้นในเรื่องของการเข้าถึง และมักจะมาพร้อมกับปัญหาความไม่แน่นอน บางวันติดบ้าง บางวันก็หายไปบ้าง ซึ่งก็งงอยู่เหมือนกัน อยู่ที่เมืองไทยแทบจะติดใจเลยในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า ตอนที่ผมพักอยู่ที่เมืองไทย ไม่เคยจะเห็นว่ามีปัญหาไฟฟ้าดับเลยนะ เดือนนึงเกิดขึ้นหนึ่งครั้งก็ยังไม่เกิดเลยบางที และเรื่องสำคัญอีกประการก็คือการเข้าถึงน้ำสะอาดในหลายๆเมือง มันอยู่ในระดับตัวเมืองเลยไม่ใช่แค่อยู่ในระดับหมู่บ้านอย่างเดียว ประเทศไทยผมสังเกตว่าระบบประปาในระดับหมู่บ้านยังจัดการได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำนะทำได้ดีกว่าหลายๆพื้นที่ในพม่าที่บางทียังเป็นตัวเมืองด้วยซ้ำตัวเมืองขนาดใหญ่เลย และใหญ่กว่าทางฝั่งไทยที่เป็นเพียงหมู่บ้านด้วย แต่ผมก็สังเกตว่าในระดับหมู่บ้านของไทย ยังสามารถเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดกว่าได้อย่างชัดเจนสุดๆเลย แต่ขณะที่ในพม่าถ้าเป็นในระดับหมู่บ้านเท่าๆกันเนี่ยบางทียังต้องอาศัยน้ำจากแม่น้ำลำธารบ่อน้ำใต้ดินที่ขุดกันเอง หรือไม่ก็ในหน้าแล้งน้ำแห้งขอดบอกได้เลยว่าเดินไกลหลายกิโล หรือไม่ก็ขับรถไปหลายกิโลเมตร เพื่อไปตักน้ำเฉยๆชีวิตของคนไทยไม่มีแบบนี้อีกต่อไปแล้วในยุคปัจจุบันขณะที่ทางฝั่งของชาวต่างชาตินะครับ อันนี้เป็นฝรั่งนะก็บอกนะครับว่า สิ่งที่ผมเห็นเกี่ยวกับพม่าและไทยดูเหมือนตอนแรกนะดูเหมือนตอนแรกเลยว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันไม่ใช่แค่บางแง่มุมแต่คล้ายกันหลายๆแง่มุมด้วยความที่ดูขนาดของประเทศด้วย ก็รู้สึกว่าเป็น2ประเทศที่มีพื้นที่เยอะนะเมื่อเทียบกับในภูมิภาคคือเป็นประเทศใหญ่ แต่ว่าความแตกต่างกลายเป็นว่าพอไปถึงจริงๆ ไปเหยียบที่นั่นจริงๆ ก็พบว่าโครงสร้างพื้นฐานรัฐสวัสดิการนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนสุดๆเลย ประชาชนในเขตชนบทของไทยเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างได้ ตรงกันข้ามประชาชนในเขตชนบทของพม่ายากลำบากยิ่งกว่าในแบบที่คาดไม่ถึง ทุกวันนี้ในพื้นที่ชนบทของประเทศไทยไม่ต่างอะไรจากเขตเมืองที่ขยายใหญ่ออกมา แม้ว่าจะไม่ได้กระจุกตัวเป็นตัวเมืองใหญ่ๆโตๆอะไรแต่อย่างใดแต่ความสะดวกทุกๆอย่างที่มีในระดับชุมชนนั้น เพียงพอต่อการเรียกว่าเป็นเมืองเล็กๆได้แล้วนะในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะมีการเข้าถึงไฟฟ้าประปาสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือบางทีบางชุมชน มีแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อ นั่นไม่ต่างอะไรจากตัวเมืองที่ย่อส่วนลงมา แถมยังมีถนนลาดยางอีกต่างหาก ซึ่งความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็เป็นชาวพม่าเขาก็บอกนะครับว่านี่แหละคือความเหลื่อมล้ำของประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันในการใช้ชีวิตมันต่างกันมาก และผมก็พบว่าไทยก็เริ่มจะแบ่งเส้นว่างที่กว้างขึ้นทุกวันทุกวันนะไทยก็ไปข้างหน้า แล้วก็เติบโตเปลี่ยนแปลงไปกว้างขึ้นทุกวันทุกวัน ความแตกต่างระหว่างผู้คนในพื้นที่ชนบทของไทยกับพม่ามันไม่ได้มีแค่เพียงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าสวัสดิการที่มีอยู่เท่านั้น อันที่จริงมีอีกหลายเรื่องเลยที่คนที่มาเที่ยวอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตา แต่ผมจะบอกในมุมมองของผมแล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือการมีอิสรภาพอย่างเต็มที่แบบที่มันเกิดขึ้นในไทย ในไทยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของประเทศ วัฒนธรรมความบันเทิงเป็นอะไรที่กว้างกว่า และก็เข้าถึงได้แทบทุกคน แต่สำหรับพม่ามันจะเกิดขึ้นแค่เฉพาะในตัวเมืองเท่านั้น หรือบางทีตัวเมืองก็ยังสู้ไทยไม่ได้เลย ความบันเทิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนทางฝั่งไทย คนไทยนะสามารถดูทีวี ดูหนังฟังเพลง ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดได้ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากในการใช้ชีวิต แต่ในพม่าถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วก็บอกได้เลยว่าความบันเทิงเป็นสิ่งที่ยังจำกัด คือในบางพื้นที่ยังไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าก็ไม่รู้จะเอาความบันเทิงมาจากไหน หรือต่อให้คุณมีตังค์แต่ก็พบว่าอินเทอร์เน็ตนั้นช้ามาก นั่นก็เป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึงความบันเทิงด้วยเช่นกัน ผู้คนก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงความบันเทิงจากโลกภายนอกเยอะมากนัก แน่นอนว่าคนพม่าอาจจะดูทีวีไทยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะ ต้องบอกอย่างนั้น คนไทยอาจจะเข้าใจว่าคนพม่าส่วนใหญ่ดูทีวีไทย ผมบอกเลยว่าคนจำนวนมาก ไม่เคยเห็นอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยเลยซะด้วยซ้ำพวกเขาไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยเลยยกเว้นจะเป็นเรื่องราวที่บอกปากต่อปาก โดยเฉพาะในมุมของคนที่อยู่ไกลเมืองนะ นั่นคือสิ่งที่หลาย ๆ คนคาดไม่ถึง คนไทยมักจะประเมินเอาไว้ว่าคนพม่าไปทำงานที่เมืองไทยน่าจะมีความคุ้นเคยกับเมืองไทยเป็นอย่างดี มีความคุ้นเคยในแบบที่ใกล้ชิดกันแบบที่พวกเขาคิดแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือบางคนถ้าไม่ได้ไปทำงานที่เมืองไทยเลยอย่างเพื่อนของผมเองใช้ชีวิตอยู่ตามบ้านตามชนบท เขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเมืองไทยสักเท่าไหร่ แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเขาไปใช่อย่างนั้น ยกเว้นก็แต่ในบางบ้านที่อาจจะมีโทรทัศน์ แล้วก็มีการเข้าถึงในเรื่องของสื่อบันเทิงจากทางฝั่งไทย แบบนั้นอาจจะรู้จักโลกภายนอกที่เรียกชื่อว่าประเทศไทยอยู่บ้าง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า นั่นก็ส่งผลต่อเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันนะ ในเรื่องของการมีอนาคตด้วย สำหรับผมที่อยู่ในเขตชนบทของพม่า แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ในเมืองแล้ว แล้วก็เคยเดินทางไปไทยอยู่บ่อยครั้ง ผมเห็นสิ่งที่แตกต่างอีกประการหนึ่งก็คือเมืองไทยมีความหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มากกว่า ในชนบทของไทยแม้ว่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำหรือว่าหาเงินได้น้อยโอกาสไม่เท่าเทียม แต่คนหนุ่มสาวก็ยังสามารถมีความหวังได้ว่าการศึกษาจะช่วยให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้น การศึกษาที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดแม้ว่าจะอยู่นอกเมืองแค่ไหนก็ยังเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาได้ทำร้านเล็กๆในชุมชน หรือว่าทำธุรกิจเล็กๆในเขตเมืองเล็กๆก็สามารถเติบโตขึ้นมาได้เหมือนกัน หรือว่าในที่สุดจะตัดสินใจเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ก็สามารถทำได้ คือมันเป็นประตูเปิดสู่โอกาสใหม่ๆมากมายเต็มไปหมดเลยนั่นคือประเทศไทยนะ แต่ในชีวิตที่เริ่มต้นในเขตชนบทของพม่า ความหวังนั้นมันเลือนลางตั้งแต่ต้นเลย คือมันเหมือนกับว่าเป็นการปิดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงทั้งที่อาจจะไม่ได้มีใครมาห้ามคุณนะ แต่ด้วยความที่พื้นฐานอย่างแรกๆเลยอย่างเช่นการศึกษาที่ไม่ได้เข้าถึง มันเป็นประตูที่ปิดไว้ตั้งแต่ตอนแรก นั่นก็ทำให้โอกาสทางเศรษฐกิจการเติบโตในชีวิตก็ถูกจำกัดไว้แล้ว ทีนี้บางคนอาจจะโชคดีหน่อยที่หลาย ๆ คนเลือกที่จะอพยพไปทำงานในประเทศอื่น ๆ โดยเฉพาะที่ประเทศไทย นั่นก็ทำให้สามารถเอาตัวรอดกับชีวิตที่เป็นอยู่แบบนั้นได้ ทีนี้ในมุมมองของคนที่ได้ไปทำงานที่เมืองไทยนั่นก็ไม่ต่างอะไรจากเป็นความโชคดีเลยนะ เป็นคนที่มีทางเลือกขึ้นมาเลยนะ เพราะหลาย ๆ คนอาจจะจำใจต้องอยู่ที่นี่ต่อไป คือถ้าไปทำงานที่เมืองไทยได้นั้นเปรียบเสมือนเป็นเส้นทางชีวิตที่แตกต่างออกไปเลย คือสามารถฉีกหนีออกไปได้ไกล และมีอีกเรื่องสำคัญนะครับที่คอมเมนต์ถัดมาเขาพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้กันนะครับในประเทศไทยทุกคนมีชื่อนามสกุลใช่ไหมความเห็นนี้เขาบอกว่านั่นเป็นวิธีที่ทำให้ระบุตัวตนทำได้ง่ายแต่ว่าในพม่านะครับการระบุตัวตนอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักคือมันไม่ได้สามารถสะท้อนเครือญาติหรือว่าแม้กระทั่งไม่รู้เลยถ้าไม่ได้บอกต่อกันนะครับว่าใครคือเครือญาติกันแน่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยไม่รู้จริงๆนะครับเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนส่วนใหญ่มักจะมีเพียงชื่อเดียวไม่มีนามสกุลระบบการตั้งชื่อในพม่ามักจะอิงตามวันเกิดเช่นคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะมีชื่อขึ้นต้นด้วยอะไรบางอย่างคนที่เกิดวันอังคารก็จะมีชื่อขึ้นด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้คือเขาพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของเขาคือบางทีก็ส่งผลให้บางคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเครือญาติมีใครบ้างแต่ที่เมืองไทยนะครับเห็นนามสกุลเดียวกันก็จะสามารถทักทายกันได้บ้างแม้ว่าจะไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่พอเห็นว่าเป็นนามสกุลเดียวกันก็น่าจะเป็นเครือญาติกันอะไรแบบนั้นขณะที่ความเห็นถัดมานะครับพูดถึงเรื่องที่เมืองไทยนะครับแทบทุกบ้านและความนิยมในเรื่องของรถกระบะนะครับการมีรถยนต์อะไรแบบนี้เมืองไทยแทบจะมีทุกบ้านกันแล้วในยุคสมัยนี้ ไทยนิยมรถกระบะกันมากๆในระดับพื้นที่ชนบทเองก็มีรถกระบะกันเต็มไปหมดเลยในแต่ละบ้าน ในชนบทของไทยรถกระบะเป็นยานพาหนะหลักของชาวบ้านใช้ขนพืชผลขนคนเดินทางระยะไกลๆแต่ในชนบทของพม่าโดยเฉพาะพื้นที่ที่ห่างไกลบอกได้เลยว่าคุณจะพบเห็นแม้กระทั่งการใช้เกวียนอยู่เลยเกวียนเทียมวัวคือเห็นเป็นเรื่องปกติเลยเพราะถนนบางแห่งยังไม่ได้รับการพัฒนาแม้ในบางพื้นที่อาจจะมีมอเตอร์ไซค์และรถบรรทุกขนาดเล็กเข้าถึงอยู่บ้างแต่การใช้เกวียนก็ยังเกิดขึ้นในหลายๆชุมชนอยู่เพราะราคาถูกและสามารถเดินทางผ่านเส้นทางที่รถยนต์เข้าไม่ถึงได้ ขณะที่ความเห็นสั้นๆถัดมานะครับก็พูดถึงระบบธนาคารนะครับในเมื่อผู้คนในหลายๆพื้นที่หลายๆโซนอาจจะไม่ได้มีแม้แต่บัตรประชาชนหรืออะไรที่ยืนยันตัวตนได้แล้วระบบธนาคารสำหรับคนที่อยู่ในเขตชนบทเป็นยังไงคนนี้นะครับขยายความให้นะครับว่ายังคงเป็นเรื่องของการใช้เงินสดอยู่นั่นเอง ทุกวันนี้ผมเห็นว่าที่ประเทศไทยใช้ mobile banking คือเรียกได้ว่าไม่ต้องพกตังค์กันแล้ว แต่พม่ายังพึ่งพาเงินสดเป็นหลักอยู่เลยในเขตชนบทของไทยผมก็เห็นนะว่าแม้แต่แม่ค้าในตลาดยังสามารถใช้ QR code หรือแอปธนาคารในการรับเงินได้ แต่ในบ้านเรายังใช้เงินสดอยู่เลยเป็นเรื่องจำเป็นอยู่ธนาคารสาขาในเขตชนบทยังมีน้อยมากและก็หลายพื้นที่ไม่ได้มีตู้ ATM ด้วยแต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าแต่ในเมืองใหญ่ของพม่าเองเริ่มมีการใช้ mobile banking มากขึ้นนะแต่ว่าในเขตชนบทก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละเงินสดยังคงเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนหลักๆอย่างไรก็ตามนั่นคงเป็นระบบแลกเปลี่ยนสินค้าที่นิยมที่สุดอยู่ดี และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปนะครับยังมีอีกหลายหัวข้อเลยที่คนพม่าคอมเมนต์กันแสดงความเห็นกันนะครับยังไงก็มาติดตามกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวๆนะครับแนะนำเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเครื่องทำน้ำอุ่นผ้าห่มนะครับที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอเพราะนี่คือ YouTube Shopping นะครับดีลดีๆในราคาหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นยกเว้นแต่เครื่องทำน้ำอุ่นนะนั่นก็เป็นดีลดีที่ผมมองว่ามันราคาคุ้มสุดๆแล้วนะถ้าท่านผู้ชมมองหาอยู่ก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี